ฝนตกแล้วครับ มืดเลยครับตอนนี้ โอ้โฮ ลมก็เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ ฟ้าเหลื่อม อื้อฮือเย็นสบายเลยครับ อืม สวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีครับ อืม ผู้สาว สวัสดี23คนครับตอนนี้ฝนตกแล้ว อัปเดตให้ดู นี่ เย็นสบายเลยเพิ่งตกครับ โอ้โฮลมมา เพิ่งไปแล่นมานะครับออกกำลังกายมา ตกใส่หลังรถเบียร์ด้วย อื้อฮือ โอ้ ลมแล้ว สวัสดีค่ะบ่าวเบียร์สวัสดีครับ นี่ครับครึ้มมาก เบิ่งผู้สาวผู้สาว นี่นะครับ เย็นสบายครับวันนี้ โชคดีไปแล่นมาทันครับเมื่อกี้นี้ไปแล่นออกกำลังกายมานะครับ ที่สงขลาก็ตกแต่หยุดแล้วค่ะโอ้ อันนี้เพิ่งตกนะครับเพราะว่าร้อนมา2-3มื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า โอ้โฮ นี่นะครับ เย็นสบายครับอยู่หน้าบ้าน ครูติ๋วทำอะไรเนาะครูติ๋วเนาะ ติ๋วทำไร
กินขนมปัง
กินนมบ่
กินซื่อๆเลย
สิแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยากกินแบบนี้นะ
แบบใด อ๋อก็เฮ็ดง่ายๆเดะล่ะ
อืม
แซ่บบ่
เมืองมาช่วย
<chuckles> นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้นะฮะเชียงใหม่ไม่ตกเลยจ้า ก็วันนี้เพิ่งตกวันแรกครับวันนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่ตกแค่ลมครับ ก็วันนี้ก็เย็นขึ้นนิดหน่อยเนาะ
ลมมาแบบแห้งเลยไม่ค่อยมีฝนดอกมีแต่ลมส่วนใหญ่
นะครับ อืม แม่นอาจจะตกแถวนอกเมืองนะครับวันนี้ก็
น่ากลัว
ตกลงมาแล้ว
ว่างตกแล้วตกข้างนอกเมือง
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ปิ้งเห็ดบ่
จังหวะ
ปิ้งกินกับแจ่วอันนั้น แจ่วเนื้อย่าง อยากกินผักนำนะ
ปิ้งกระทะแล้ว
บ่
ฝนตกแบบนี้นะ เอากระทะมันมาปิ้ง
กระทะหยัง
ไฟฟ้า
อืม ครับต้มน้ำเอาเนาะ ต้มน้ำมันเฮ็ดสุกี้กินเนาะ แจ่ว ครูคือแม่พิมพ์ของชาติจ้านี่ครับ แต่อยู่ข้างนอกเย็นมากเลยครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดสุกี้กินครับผม กินสุกี้กับ อันนั้น
เหมือนมานั่ง
สวัสดีจ้า
เหมือนมานั่งกินขนมปังแล้วดูเขาทำแบบใส่ไส้อร่อยอร่อย
อืม
<laughs> เจ้าของเขามีแต่ขนมปัง
อืม โอ้ฟ้าร้องพร้อมแหมครับ
ไม่กลัว
ครูติ๋วระวังอ้วนใส่ชุดไม่ได้เด้อ
ไม่อ้วนหรอกค่ะ
โอ้กินหลายครูติ๋วน่ะกินแล้วก็นอน ทุกมื้อนี้แฮ่งแบบนอนคักเลยเนาะสายการบินก็มาบินละ บินตรวจละสายการบิน
ไล่มันออกไปสิ
อืม
มันมาทำไม
อ้าวตกส่ำนี้บ่ฝนน่ะ
ตกแค่นี้แหละไม่ตกเยอะหรอก
คือตกแบบน้อยแท้
ไปตกที่อื่น
อืม
มีนางแล้ง
แต่เราบ่มีเนยมาติ๋ว อ้าวเลยเนาะบัดนี้เนาะ
มาซื้อมา
บ่ใส่ดอกสิอ้วน แต่ก็อยากกินย่างถ่านเนี่ยคือสิแซ่บ
โอ้ยย่างถ่านมาสัมปิ้งเฮ็ดเนาะ
อืม บรรยากาศนอกบ้านนะครับตอนนี้ จะพาไปข้างนอก อือฮึ โอ้ ลม ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โฮ อากาศเย็นสบายแล้วครับตอนนี้ ตกลงมานิดหน่อย พอให้รถเปื้อน ร้อนไปแล่นเพิ่งมาครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีจ้า น้องเบียร์ น้องติ๋วน่ารักกันทั้งสองคนเลย ดู
ขอบคุณหลายๆจ้า
รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยครับ ก๋วยเตี๋ยว
หัวฟูมาก สวัสดีค่ะ <laughs> ก่อนโลด
อยู่บ้าน อยู่บ้านเบิดมื้อบ่ได้ไปไส เริ่มเซ็งแล้วครับ แถมประกาศเคอร์ฟิวอีกแล้วเนาะนี่เนาะ เขาบอกว่าห้ามออกจากบ้านประมาณจักโมงนะ
<laughs>
2 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มฮอดตี 5บ่
ตี 5
เออก็คือเก่าหั้นล่ะ
เออแล้วตลาดเช้ามันก็มันต้องมาขายตี 5เหรอ
ก็เออ
แล้วขาย 6 โมงงี้เหรอ
เขาก็เริ่มขาย6 โมงหั้นแหละ
อ๋อ
บ่ให้ออกจากบ้านบ่ อืม โรคร้ายร้ายบ่
เดี๋ยวมันก็จะปิด แล้วสักหน่อยมันก็จะปิดระบบการขนส่ง
อืม โรคอันนี้บ่หายจักเทื่อเนาะโรคโควิดโคดากนี่เนาะ อืม
โอ้
อยากหาเงินอยากเฮ็ดงานแล้วเดะนี่เดะ
ย
อันนี้นอนอยู่ซื่อซื่อแล้วเดะ สิเป็นง่อยแล้วครับผมนอนอยู่ซื่อซื่อแหม คือกันเลยจ้ะพี่ นั่งๆนอนๆอยู่บ้าน <chuckles> สู้ๆนะครับ
เราไม่เคยนอนไงแล้วมันก็เลยแบบไม่ชิน
อืม เบียร์นี่นอนก็นอนบ่หลับตอนกลางคืนนี่ ตีสี่
เออใช่ไหมยังตื่นไหมยัง
ตี 4ก็ตื่นแล้ว แบบ <tsk> มันจั่งใดล่ะมันแบบอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหม
ใช้ชีวิตคือก่อน
แบบในหัวเรานี่แบบอยากเฮ็ดงานแหม
ใช้ชีวิตคือก๋วยเตี๋ยวนี่นอนกินเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตแบบนี้มานานเขาซ่อมมาเดินได้นี่
อืม เบียร์ผัดอยากรวยเดะซะอยากมีเงินอยากมีหั้นมีนี่
โอ้ย จะไม่มีอย่างงามนี้รักษาชีวิตไว้สักก่อนนี่
อยากมีนั่นมีนี่แต่ว่ามันเบียร์ซื้อของมาก็ครบเบิดเดะทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้า แอร์ คอม ครบเบิดเนาะ ก็ไคแหน่รถพร้อม ครบเบิดครับ
มีโรคจะเจอไหน
ก็เหลือแค่แต่งงานเท่านั้นเหลือแค่ลูกมีลูก บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะเอ้ยมีลูกคือสิคักเนาะ
มีอย่างเขาบอกว่าห้ามมีลูกตอนนี้
ไผบอก
หมอบอก
อืม ยังบ่แต่งงาน แล้วก็มีลูก
หิวข้าวเลยได้ป่านี้นั่น
มีอันไหนกินบ่ล่ะหือ
เป็นอย่าง ทำแซนด์วิชกินดีกว่า
ปิ้ง
โอ้ยนายบ่าวเบียร์เด้ นายบ่าวเบียร์เด้เปิดแต่พัดลมเปิดแต่แฟนใหม่เพิ่น โอ้ยไอเนี่ยไม่เป็นโควิดแต่บัด
สวัสดีจ้าครูติ๋ว โชคดีเนาะ อิหยังนี่ โอ้เน็ตก็ได้ บ่เป็นนำเน็ต แต่เป็นโทรศัพท์แล้วนี่มันให้อัปเดตใหม่ อ่ะอัปเดตซะ